สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ที่สั่งไปเป็นผักกาดยืดนะคะ สีเขียว แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดสีชมพูค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ สั่งไปเป็นเต่านะ เต่าจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อย่างแรกเป็น medium bun อูมามินะคะ แล้วก็เป็น mini bun กุเดทามะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สั่งไปเป็น mini bun อูมามินะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็น bun นะคะ หน้ามันโถ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกเป็นฮะเก๋าค่ะ แล้วก็เป็น head bun แพนด้ากับ head bun หน้าตลกนะคะ แพนเค้กหน้าตลกโดนกัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ สั่งไปเป็นเค้กไอบูมไม่แทนนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ สั่งไปเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ แบบผ้านะไซส์เล็กเป็นลายมินเนี่ยนนะคะ กับลายโดเรมอนค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่นะคะ อย่างแรกเป็นข้าวเกรียบยืดสีชมพู แล้วก็เป็นคัพเค้ก Hello Kitty ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีนะคะ สั่งไปเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะไซส์เล็กเป็นลายคิตตี้ค่ะ แล้วก็เป็นฮะเก๋านะคะ แล้วก็ยังขาดอีก สี่สิบ บาท ตอนนี้น้องกำลังเลือกอยู่นะ คนนี้นะคะที่มีเลขแท็กตามนี้เลยนะ ทักไลน์มาด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีที่อยู่เลย ก็สั่งไปเป็นผักกาดยืดนะคะ แล้วก็ข้าวเกรียบยืดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามนะคะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้พีชนะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์ใหญ่นะคะ เป็นลายคิตตี้นะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็อย่างแรกเป็นเค้กไอ้บูมไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นขวดนมนะคะไซส์เล็กซาลาเปากูเดทามะ คัพเค้ก Hello Kitty นะคะฮะเก๋า medium แฮมเบอร์เกอร์ มัดเมลโล่นะคะ แล้วก็เป็นพวกมินินะ mini bun กูเดทามะนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลกโดนกัดนะคะสามชิ้น mini แพนด้า bun นะคะสองชิ้น bun หน้าตลกโดนกัดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นดินสอกดแกนกับปากกาพัดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้พีชนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นส้มนะ หัวเห็ดค่ะ มินิบานหน้าเป็ด แล้วก็เป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ ก็จะสั่งเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไปนะคะ มีเป็นลายลีลาคูมะนะคะ แล้วก็เป็นลายมิกกี้เมาส์ มินเนี่ยนนะคะ แล้วก็เป็นลาย Hello Kitty นะ นี่นะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเงินทอนกับดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกเป็นเต่านะคะจัมโบ้นะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นซาลาเปากุเดทามะ ปังเนยสด แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ น้องคนนี้นะคะที่มีเลขแท็กตามนี้นะ ทักไลน์มาด้วยนะคะ ที่สั่งที่น้องสั่งไปนะมีเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ ลายคิตตี้ ลาย My Little นะคะ แล้วก็เป็นลายปอมๆนะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นเค้กไอบูไม่แท้นะหนึ่งชิ้น ขวดนมไซส์เล็กค่ะ คัพเค้ก Hello Kitty แล้วก็เป็นหัวเห็ดนะคะสองชิ้น เห็ดบันแพนด้านะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ เป็นลายลีลาคุมะ แล้วก็เป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ ลายลีลาคุมะเหมือนกัน อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ แล้วก็เป็นเงินทอนด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ ซิปใหญ่นะ เป็นลายลีลาคุมะนะคะ แล้วก็มีเป็นมาการองนะ ปังแผ่นนะคะ หน้าตลกนะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกล้วยยืดนะ แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะสองชิ้นสองสี แล้วก็มีเป็นผักกาดยืดนะคะ สีเหลือง เห็ดยืดนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอนะ เป็นลายแมวจี้นะคะ แบบสองซิปนะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อย่างแรกเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น ปังแผ่นนะคะไซส์ medium หนึ่งชิ้น ปังเนยสด medium brush bun นะคะ แล้วก็เป็น medium panda bun อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ สั่งไปเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ เป็นลายโปเกมอนนะสองใบนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็เป็น mini bun หน้าเต้าหู้ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นเค้กแอบูไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium ฮาเก๋า ซาลาเปากูเดทามะ แล้วก็เป็น mini panda bun นะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็น mini bun กูเดทามะ แล้วก็เป็น mini bun อูมามินะคะสองชิ้น แพนเค้กหน้าตลกโดนกัดนะคะหนึ่งอันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็อย่างแรกเป็นเค้กไอบูไม่แท้นะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นขวดนมนะ ขวดนมไซส์เล็กนะคะสามชิ้นสามสีนะคะ แล้วก็เป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะเป็นแบบกล้วยหวีนะคะหนึ่งหวีนะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ แบบลูกนะหนึ่งค่ะ เค้กโดนัทโดนัท Hello Kitty นะคะ ไม่แท้นะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งอันนี้จะเป็นสมุดโน้ต Hello Kitty เล่มใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกเป็นกล้วยแบบหวีนะคะหนึ่งหวี แล้วก็จะมีเป็นขวดนมนะคะไซส์เล็กหนึ่งข้าวเกรียบยืดนะคะ ทาร์ตไข่ ปังเนยสดนะคะ แล้วก็เป็น panda head bun สตรอเบอรี่นะคะ มาร์ชเมลโล่ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นเค้กไอบูมไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นขวดนมนะคะไซส์ใหญ่นะหนึ่งนะคะ ปังเนยสด ซาลาเปากุเดทามะนะคะ ข้าวเกรียบยืด ฮาเก๋า แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลกโดนกัดนะคะ mini bun กุเดทามะ อันนี้จะเป็นเงินทอนกับดินสอกดแกนนะคะ อันนี้น้องยังให้ที่อยู่ไม่ครบนะคะ ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะทักไลน์มานะคะ ก็เป็นของน้องจังหวัดหนองคายนะคะ ที่สั่งไปนะเป็นปังเนยสดนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดสามสิบห้าชิ้นนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวเกรียบยืดนะ สีชมพูนะคะสามชิ้น แล้วก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะสามชิ้น ไอติมโคนอ้วนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปากกาพัดกับสมุดโน้ต Hello Kitty เล่มใหญ่นะคะ นี่นะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบแปด คนมากๆเลยนะคะ